สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูอ่าบริเวณบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยได้กางร่ม ฝนตกแต่ว่าก็อยากถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่อ่าหมู่บ้านกับฝนตกหนูก็บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ฝนกำลังรินมาหนูก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปก่อน ตรงนี้ด้านหลังบ้านนะคะเจาะน้ำบาดาลนะคะถ่ายอัปเดตพื้นที่บ้านจักหน่อยแม่ เพราะว่าหมู่บ้านบ่ได้ถ่ายเลยมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายจักหน่อยซ้ำฝนบ่ทันได้ตกแรง อันนี้เป็นที่ตั้งแท้งน้ำนะคะจะเอาแท้งน้ำขึ้นมาตั้งข้างเทิง อันนี้เฮ็ดขาตั้งขึ้นไป แท้งน้ำก็จะอยู่ข้างบน เป็นแท้งน้ำนะเพราะว่าเจาะน้ำบาดาลมันต้องได้มีถังรองน้ำ เป็นถังน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะพาเดินดู รั้วรอบบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มก่ออิฐแล้วนะคะ เริ่มก่อกำแพงแล้ว ซ้ำฝนมาให้ตกแห้งแม่ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปจักหน่อยก่อน ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปตอนแรกแต่ว่าบัดที่นี่ ฝนเริ่มรินมาแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายก่อน โอ้ยลมปลิวซะเนาะ ลมแห้งลมสิปลิวแม่ อ้า แห้งถือลมมือขังมหานัดซ้ำ ฝนลินลินนะคะ หนูอยากหนูไม่ได้ถ่ายคลิปหนูก็เลยถือโอกาสถ่ายซะก่อน ถือโอกาสถ่ายคลิปนะคะ สร้างกับเฮ็ดงานอยู่แม่สร้างก็กำลังเลิกงานคือกัน ฝนตกเพิ่นก็เลยเก็บอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ นี่พื้นที่หลังบ้านนะคะก่ออิฐแล้วเรียบร้อย สร้างเพิ่นเพิ่งก่ออิฐเริ่มก่ออิฐมานี่ แต่ว่าได้เยอะแล้ว อันนี้เสาแรกนะคะติดเป็นกำแพง น่าจะก่อแค่นี้นะคะ เพื่ออนาคตประทาอยากใส่ระแนง เพื่ออยากใส่ระแนงใส่หยังจั่งซี้นะก็เลยเผื่อไว้ก็ก่ออิฐขึ้นแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะฉาบนะคะ สร้างเฮ็ดได้หลายแล้ว พื้นที่ข้างบนที่ว่างไว้ก็คือเผื่อทำอ่า ระแนงทำไม้กั้นอีกนะคะประทาเฮ็ดแบบหัวสวยๆจั่งซี้นะ อันนี้ก็เลยก่อขึ้นแค่นี้ก่อนพอได้กั้นดิน เดี๋ยวตอนนี้ก็คือก่อกำแพงเสร็จก็ เดี๋ยวรอฉาบแล้วก็น่าจะทาสีนะคะ อันนี้ขนาดสร้างเฮ็ดแค่นี้ <laughs> ฝนกำลังตกมา สร้างก็เฮ็ดงานตากฝน ตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงแล้วนะ ตอนแรกที่หนูมาถ่ายคลิปมันริน แต่ตอนนี้เริ่มตกแห้งแล้ว สร้างมันก็เฮ็ดงานตากฝน
บ่ได้เข้ากล้องก็สิกดไลค์ให้
โอ้ ผมพูดไปหาแต่ผม คนเนี้ยฝนตก
ถือว่าทำได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย ทางพู้นก็เป็นเสาเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเมื่อวาน เมื่อวานหรือมื้อก่อนเนี่ยแหละ บัดทีนี้ก็อาจจะก่อมาจนสุด แล้ว แล้วทีนี้อาจจะเริ่มฉาบแล้วก็ทาสี ช่างก็เฮ็ดงานตากฝนแหม ตอนนี้ฝนริน เริ่มจะรินแรงแล้ว ถือว่าทำได้เยอะแล้วนะคะ ขนาดนี้แค่มื้อเดียว เพิ่นเพิ่งก่ออิฐ เริ่มก่ออิฐมื้อเดียว คือมื้อนี้ ตอนนี้ก็ละ ตอนนี้กำลังบ่ายสองครึ่ง ช่างเฮ็ดได้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ทำหมดนี่ก็น่าจะเก็บของนะ เพราะว่า อ่า ใกล้ฮอดเวลาช่างเลิกงานแล้วก็เทิงฝนตกนำ เริ่มตกแรงแล้ว ตรงนี้เป็นบริเวณช่างทำงานนะคะ เป็นหม้องนั่งกินข้าว เอ้อ บ่เชิง บ่เชิงว่าหม้องนั่งกินข้าว หม้องไว้ท่านั่งพัก แล้วก็ ตายแล้วฝนตก แล้วก็ไว้ท่าเพิ่นนั่งเฮ็ดอุปกรณ์อันนี้ต่างต่าง ตรงนี้ก็เป็นเสาเพิ่งทำไปประมาณหนึ่งวันหรือสองวันก่อนนะคะ อัปเดตพื้นที่ให้เบิ่งจักหน่อย ฝนตกแรงแล้ว <laughs> กลัวไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า อ่า มื้อวานนี้ก็ฝนตกคือกัน มื้อวานหนูก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ไลฟ์สด แล้วก็บ่ได้อันนี้อิหยังเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปก่อนที่ฝนจะตกแรงนะคะ ช่างเพิ่นอาจจะได้พักงานแล้ว เพราะว่าฝนตกแรง ฝนเริ่มตกแรงแล้วนะคะ เนี่ย กำแพงภายในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวอาจจะเฮ็ดรั้วระแนงมาติดอยู่ เพื่อความสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ก่อไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกมาดินมันสิไหลหนี ก็เลยเฮ็ดกำแพงกั้นไว้ก่อน ก็เลยทำแค่นี้ก่อนนะคะ น่าจะประมาณเมตรหนึ่ง น่าจะสูงประมาณเมตรหนึ่ง หรือว่าอาจจะบ่ฮอด <laughs> ฝนตกแล้วนะคะ นี่แท็งน้ำ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันน่าจะเสร็จนะคะ แท็งน้ำ ช่างเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นเริ่มเฮ็ดมื้อวานนี้แท็งน้ำ ประมาณสองสามมื้อก่อนเพิ่นเทคานไว้ แล้วก็มื้อวานนี้เพิ่นเริ่มขึ้นโครงเหล็ก น่าจะอีกประมาณสองสามวันน่าจะเสร็จนะคะ เพราะว่าช่างเฮ็ดงานหลายอย่าง เทิงเพิ่นเฮ็ดแท็งน้ำ แล้วก็เฮ็ดกำแพงให้ แล้วก็เพิ่นมีงานทางอื่นนำ ก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะคะ หลังบ้านก็สิรกจักหน่อยแม่ อาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้ แล้วก็มีอุปกรณ์ช่างมันก็เลยดูรกๆจักหน่อย โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว โอเคค่ะทุกคนค่ะ ถ่ายคลิปอัปเดตบ้านให้ชมประมาณนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วมันถ่ายโดนบ่ได้ <laughs> มันพร้อมสิเปียกแล้วตอนนี้ หนูซักผ้าสองมื้อแล้วหนูก็บ่ได้ตาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ